เรื่องนี้ส่งตรงมาจากคุณเจนครับ คุณเจนได้เล่าให้ผมฟังว่า เราอยากจะแชร์ประสบการณ์สยองขวัญในคืนวันเกิดของตัวเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คืนนั้นเราอ่านหนังสือที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย เป็นคืนวันเกิดของเราพอดี ที่บ้านก็เลยโทรตามให้กลับไปฉลองกันไวๆ เราเลยกลับบ้านไวกว่าปกติ แต่พอมองดูนาฬิกาตอนนั้นก็สามทุ่มเกือบเกือบสี่ทุ่มยังไม่ดึกมากนัก แต่ด้วยความที่อยากกลับถึงบ้านไวๆ เราก็เลยเดินลัดไปที่โบสถ์เพราะจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมมาก และเราก็เพิ่งเคยกลับทางนี้เป็นครั้งแรกด้วย ขณะที่เราเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงภายในโบสถ์ ก็ได้ยินเสียงระฆังจากหอนาฬิกาดังขึ้น บอกเวลาสี่ทุ่มตรงพอดี เราก็เดินไปอย่างชิวๆเพราะรอบๆเปิดไฟสว่างไว้ตลอด พอเดินมาถึงหอนาฬิกาเท่านั้นแหละ เราก็เห็นซิสเตอร์คนหนึ่งใส่ชุดสีดำเดินสวนมาชนกับเรา คาดว่าน่าจะไปสวดมนต์ก็เลยไม่ได้สนใจ แต่พอเราเดินต่อไปได้อีกแค่ห้าถึงหกก้าวก็ได้ยินเสียงระฆังบนหอนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง ก็เลยงงว่าทำไมมันถึงดังขึ้นมาอีก ปกติมันจะดังทุกชั่วโมงนี่นา พอเราหันกลับไปมองเท่านั้นแหละ เห็นซิสเตอร์คนที่เพิ่งเดินสวนมาเมื่อกี้ ขึ้นไปผูกคอปิดชีวิตตัวเองอยู่บนหอนาฬิกา คอของเธอห้อยต่องแต่งเลย วินาทีนั้นเหมือนตัวเราชาไปหมดเลย ไม่พอแค่นั้น ซิสเตอร์ที่ผูกคอ มองมาที่เราแล้วก็สวดมนต์ สวดบทอะไรก็ไม่รู้จับใจความไม่ได้เลย แต่เหมือนเป็นภาษาละติน แถมยังหัวเราะเสียงประหลาดอีกด้วย แต่บรรยากาศตอนนั้นก็ช่างเป็นใจเหลือเกิน ไฟที่โบสถ์ดับพอดี ลมก็พัดมาวิววิว โอ้โห ลองคิดดูนะครับว่าเสียงสวดมนต์พึมพำพร้อมกับเสียงหัวเราะคลอกันไป มันน่าสยดสยองขนาดไหน แต่พอเราได้สติ ขาเราก็แข็งก้าวไม่ออก สิ่งที่เราเห็นมันโหดร้ายเกินไป น้ำตาเราไหลมาเรื่อยๆ อยากจะร้องไห้ก็ร้องไม่ออก เราเดินกัดฟันเร็วๆผ่านลานโบสถ์และพยายามไม่มองขึ้นไปบนหอนาฬิกา แต่จู่ๆเสียงระฆังก็ดังขึ้นอีก ทั้งที่ดูนาฬิกาข้อมือมันก็บอกว่าสี่ทุ่มสิบเจ็ดซึ่งมันไม่ควรจะดังเลย ตอนนั้นตัวเราแข็งทื่อไม่อยากจะมองแต่ก็สงสัยเราหันหน้าไปช้าๆและภาพที่เห็นก็ทำเราแทบทรุดลงไปกองกับพื้นซิสเตอร์คนนั้นห้อยคออยู่ตรงหอนาฬิกาอีกครั้งหนึ่ง ร่างเธอแกว่งเบาๆตามแรงลม แต่ที่มันสยองกว่าก็คือ ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดนักวิชาการกำลังยืนข้างระเบียงกับเธอและก็กำลังยิ้มมาที่เรา ยกไม้ยกมือโบกทักทายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราไม่แน่ใจว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นคนหรือเปล่า หนูวันนี้วันเกิดใช่ไหม จู่ๆเสียงผู้หญิงแก่ๆดังขึ้นจากข้างหลัง เราตกใจหันกลับไปมอง เรากลับเห็นซิสเตอร์ชุดดำเดินก้มหน้าถือพระคัมภีร์ไบเบิลมาทางเรา เธออ่านสวดมนต์ภาษาละตินพร่ำพรูออกมาไม่เป็นคำพูดไม่เป็นประโยคฟังแล้วเย็นวาบจนขนลุกไปหมด แล้วเสียงระฆังก็ดังซ้อนขึ้นอีกอย่างบ้าคลั่งดังเหมือนจะฉลองวันเกิดให้กับเราเพียงแค่คนเดียว ตอนนั้นเราทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเหตุการณ์ที่เราเจอมันหนักหนามากเกินไป เราพยายามวิ่งรองเท้ากระแทกพื้นดังก้องสนั่นแต่ยิ่งวิ่งเสียงสวดมนต์ก็เหมือนดังไล่ตามมาติดๆแต่พอเราสังเกตเวลาเธอเดินเข้ามาเนี่ยเท้าเธอแทบไม่แตะพื้นเลยครับ เราตะโกนร้องลนลานขอความช่วยเหลือแต่แล้ว ก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆตรงข้างหู อยู่ฉลองกับพวกเราก่อนแค่คืนเดียวเอง เราทนไม่ไหวแล้วหันหลังวิ่งสุดแรง เสียงรองเท้าของเรากระแทกพื้นหินดังตึกตึกตึก หูก็อื้อเพราะเสียงระฆังแต่ยิ่งเราวิ่งเร็วเท่าไหร่เสียงสวดมนต์ก็ยิ่งดังชัดเจนขึ้นมากเท่านั้น ราวกับว่าซิสเตอร์ชุดดำกำลังกระซิบข้างหูของเราทุกก้าวที่เราวิ่งไป วิ่งทำไมหนีพระเจ้าเหรอ เราหันแวบไปข้างหลังจนเกือบล้มซิสเตอร์ชุดดำคนนั้นไม่ได้เดินแต่เลื่อนตัวตามมา เท้าของเธอลอยเหนือพื้นหัวของเธอก้มต่ำเหมือนเดิม เรากรีดร้องสุดเสียง Help me Help me ช่วยด้วย ก่อนที่เราจะพุ่งออกจากลานโบสถ์ไปยังถนนใหญ่ที่มีไฟส่องสว่าง เสียงสวดมนต์ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเสียงแก่ๆแหลมๆสูงๆแทรกซ้อนกันหลายสิบเสียง เราพยายามกดโทรศัพท์เรียกป้ามือสั่นจนแทบกดไม่ถูกแต่ทันทีที่ต่อสายได้ เราก็บอกว่าป้าเนี่ยเจออะไรก็ไม่รู้แต่เรากลับได้ยินเสียงซิสเตอร์ดังออกจากลำโพงโทรศัพท์ว่า
วันเกิดหนู มีของขวัญจะให้ หนีพระเจ้าเหรอ
จนกระทั่ง ไฟหน้ารถคันหนึ่งส่องสว่างใส่เต็มตาเราเสียงเบรกรถดังเอี๊ยดสนั่นถนน เฮ้ยเป็นอะไรไหมคนขับรถคนนั้นตะโกนเป็นภาษาอังกฤษ เราทรุดลงกับพื้นหอบหายใจแหกๆน้ำตาไหลพราก ตอนนั้นเองเราสังเกตได้ว่าเสียงสวดเสียงหัวเราะทุกอย่างมันเงียบลงไปหมดเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่สิ่งที่เราพบเห็น คนขับรถคนนั้นเป็นชายชราที่เป็นเจ้าของร้านใกล้มหาวิทยาลัย เขารีบลงมาช่วยพยุงเราขึ้นมาแล้วก็พูดว่า หนู อย่าเดินผ่านโบสถ์ตอนกลางคืนอีกนะเด็กที่นี่เนี่ยเขาไม่ทำกัน รู้ใช่ไหมว่ามีเรื่องเล่าอะไรอยู่ที่นั่น ตอนนั้นเรายืนตัวสั่นอยู่ข้างถนนชายชราที่ช่วยพยุงเราถามย้ำกับเราให้แน่ใจว่า ไหวใช่ไหมจะให้ไปส่งที่บ้านไหม เราตอบรับแทบไม่คิดอะไรเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยไม่อยากจะอยู่คนเดียวอีกแล้ว รถคันนั้นแล่นช้าๆผ่านถนนที่เงียบสงัดแสงไฟข้างทางก็ส่องไม่ค่อยสว่าง เรามองออกไปนอกหน้าต่างในหัวของเราเนี่ยมีแต่เรื่องซิสเตอร์ที่เจอมาเมื่อกี้แต่ทุกครั้งที่รถแล่นผ่านเสาไฟไป เราจะเห็นเหมือนซิสเตอร์ใส่ชุดสีดำยืนก้มหน้าอยู่ตรงเสาตลอดเวลาแต่พอมองหันกลับไปอีกทีเธอก็หายไปแล้ว ชายชราที่ขับรถให้เราเนี่ยเขาก็สังเกตสีหน้าเราได้แล้วก็พูดว่า ไอ้หนูอย่ามองถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็แค่หลับตาไว้ พอเรากลับถึงบ้านเท่านั้นแหละเราก็รีบเข้าห้องน้ำรีบล้างหน้าล้างตากลัวที่บ้านจะหาว่าไปทำอะไรมาแต่ก็ไม่วายครับ ตาเหลือบไปเห็นเงาซิสเตอร์ผีในกระจกอีก มันอยู่ในกระจกห้องน้ำเราแวบหนึ่ง เธอยืนอยู่ข้างหลังเราเลยเราทนไม่ไหวแล้วกรี๊ดออกมาเสียงดังสนั่นบ้าน ก่อนที่ป้าเราจะรีบวิ่งมาหาแล้วก็ถามเรายังตกใจ เราก็เลยร้องไห้ไปเล่าเรื่องที่เจอทั้งหมดให้ป้าฟัง ป้าเราก็บอกว่า เธออยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดแล้วป้าเล่าว่าซิสเตอร์คนนี้เนี่ยเธอตายไปเมื่อประมาณสี่สิบเจ็ดปีก่อนเธอปฏิญาณตนว่าจะรักและจงรักภักดีต่อพระเจ้าเพียงผู้เดียวจึงครองตัวเป็นโสด แต่ด้วยความที่เธอมีหน้าตาสละสลวยจึงทำให้ชายหนุ่มเนี่ยมาติดพันกันเป็นกระพรวน แต่เธอก็ไม่คิดจะรักใครจนกระทั่งมีอาจารย์หนุ่มคนหนึ่ง ในมหาวิทยาลัยเข้ามาทำให้เธอหลงรัก ซิสเตอร์และอาจารย์หนุ่มคนนั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันและกัน เธอจึงรู้สึกผิดต่อพระเจ้ามาก จึงได้ปิดชีวิตตัวเองบนหอนาฬิกาอย่างที่หนูเจอมานั่นแหละ หลังจากที่เราเจอเหตุการณ์ประหลาดที่โบสถ์เราก็กลับมาอยู่กับป้าได้ไม่กี่วันแต่ก็ยังมีเรื่องแปลกๆตามมาอีก คืนหนึ่งเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนเสียงระฆังดังมาจากโบสถ์ ทั้งๆที่บ้านเราอยู่ไกลออกไปเป็นกิโล แต่เสียงนั้นกลับดังชัดเจนเหมือนมันมาเคาะก้องก้องอยู่ข้างๆหู เราก็เลยตัดสินใจเปิดหน้าต่างออกไปมองก็เห็นเงาดำๆคล้ายกับคนยืนก้มหน้าอยู่ใต้เสาไฟฟ้าหน้าบ้าน พอแสงไฟกระพริบเงานั้นมันก็หายไป วันต่อมาเราตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทที่มหาวิทยาลัยฟัง เพื่อนกลับทำหน้าไม่เชื่อ แต่ตอนขากลับเพื่อนอาสาเดินมาส่งที่บ้านด้วยเพราะว่ากลัวว่าเราจะกลัวแล้วก็ตื่นตระหนก และตรงหัวมุมถนนก่อนจะถึงบ้านเราสองคนก็เห็นกับตาซิสเตอร์ชุดดำคนเดิมก้มหน้าอยู่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้จริงๆเพื่อนตกใจด่าลั่นออกมาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วรีบลากเราให้วิ่งกลับบ้านทันที หลังเหตุการณ์วันนั้นเพื่อนสนิทคนนั้นก็บอกชัดๆกับเราว่าเขาไม่อยากรู้จักเราอีกแล้วหรือไม่อยากเดินกับเราตอนกลางคืนอีกเลย เพราะว่ากลัวว่าซิสเตอร์ชุดดำคนนั้นจะตามติดมาด้วย ตอนนั้นเราก็รู้สึกเครียดมากๆไม่รู้จะทำยังไงเพื่อนสนิทก็เลิกคบไปอีก ไม่นานนักป้าเราก็เลยพาเราไปถามคนแก่แถวๆชุมชนแถวนั้น ก็เป็นคุณยายคนหนึ่งเล่าให้เราฟังว่าทุกปีจะมีคนได้ยินเสียงระฆังเกินเวลาตลอด แล้วก็จะเห็นเงาซิสเตอร์อยู่ตามเสาไฟตลอด ถ้าเจอก็ห้ามทักอย่ามองตา เพราะว่าถ้าใครมองแล้วเธอจะตามกลับมาที่บ้าน ตอนนั้นเราได้ฟังก็ถึงกับขนหัวลุกเพราะว่าเรามองเข้าไปเต็มๆตั้งแต่คืนแรกเลย และแล้วตอนนั้นเองราวห้าทุ่มเราก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูบ้าน ป้าคิดว่าเป็นเด็กแถวบ้านมาเล่นด้วยแต่พอเปิดไฟหน้าบ้านกลับไม่มีใครอยู่ และกล้องวงจรปิดก็ไม่จับคน แต่เสียงเคาะก็ยังดังชัดขึ้นทุกคืนไม่ว่าจะกี่โมงกี่ยาม และทุกๆครั้งเมื่อมีการเคาะ ก็จะมีเสียงระฆังดังแผ่วๆลอยมาตามลมตลอด มันแปลกจริงๆเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น วันหนึ่งโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นเอง ทั้งๆที่เลิกใช้งานไปนานแล้ว เราก็ไม่กล้ารับสายแต่มันดังไม่หยุด เราจึงตัดสินใจเอาวะสักครั้งหนึ่งรับสายก็ได้ เรากลับได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆพูดชัดๆว่า
วันนี้วันเกิดใช่ไหม รออยู่ที่โบสถ์นะ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ตอนนั้นเราตัวชามือสั่นโทรศัพท์เราร่วงไปที่พื้นเลยเสียงระฆังก็จะดังขึ้นทุกครั้งหลังจากที่เราเจอเหตุการณ์แปลกๆจนมีคุณยายชาวเม็กซิกันแถวๆนั้นเป็นเพื่อนบ้านเก่าแก่พูดกับเราว่า บางครั้งวิญญาณก็ไม่ได้ต้องการให้เรากลัว แต่แค่ต้องการให้เรายอมรับว่าเขาเคยมีตัวตนนะ คุณยายก็เลยแนะนำให้เราไปที่โบสถ์อีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ตอนดึก แต่เป็นตอนกลางวันแทน ตอนแรกเราก็ลังเลที่จะทำ แต่สุดท้ายก็ทำ วันนั้นเราถือดอกกุหลาบสีขาวไปวางไว้ใต้หอนาฬิกา จุดเทียนและก็พูดว่า ถ้าท่านยังอยู่ที่นี่ หนูขออโหสิกรรมให้ ขอให้ไปสู่ที่สงบสุข หนูไม่โกรธและก็ไม่กลัวแล้ว ขอให้ท่านไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่ ทันทีที่พูดจบก็มีเสียงระฆังดังขึ้นเบาๆหนึ่งครั้ง ทั้งที่มันไม่ใช่เวลา เสียงนั้นมันไม่ได้ก้องแล้วก็หลอนเหมือนเมื่อก่อน แต่มันฟังดูอบอุ่น เหมือนว่าท่านตอบรับคำขอโทษของเราแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับเรื่องราวสุดหลอนในค่ำคืนนี้ ส่วนตัวผมเอง ผมก็รู้สึกเห็นใจในด้านของซิสเตอร์ และก็ด้านของคนที่พบเจอนะครับ เพราะว่าน้องก็ยังเรียนอยู่เลย และซิสเตอร์ก็ไม่น่ารีบปิดชีวิตตัวเองแบบนั้น ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวหลอนๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมเปาจากช่องหลอนรายวันต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ